เบิ่งติล่ะเพื่อนๆค่ะ หมากไม้ป่าหมากพุนค่ะ ป๊าด เหลืองเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ป๊าด บ่ธรรมดานะคะเพื่อนๆจ้า เบิ่งติล่ะ บีสิซิมให้เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าหน่วยมันยังแข็งอยู่เนาะ ส้ม ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีสะใภ้เยอรมันจ้า มื้อนี้บีกะสิพาไปเลาะเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ บ่ฮู้ว่าสิไปเลาะฮอดไสเนาะ กับจักรยานคู่ใจเฮาคือเก่าแหละค่ะเพื่อนๆจ้า สิไปไสมาไสผู้เดียวก็ได้แต่จักรยานนี่ล่ะค่ะ บ่มีรถยนต์ บ่มีรถอันขี่นำเพิ่นดอกค่ะเพื่อน ขับรถบ่เป็น บ่มีใบขับขี่เนาะค่ะ <laughs> มื้อใดมีใบขับขี่พู้นละจั่งสิบ่ได้ถีบจักรยานเนาะค่ะ ก็ถีบคือเก่าล่ะค่ะ ออกกำลังกายดีเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า ขี่รถเลาะยามมื้อแลงจั่งซี้อากาศดีดีค่ะ มื้อนี้จักสิไปฮอดไสค่ะเพื่อนๆจ้า ไปชมบรรยากาศเมือง ไปกินไอตงไอติม หรือว่าไปไสก็ยังบ่ฮู้เนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะเพื่อนๆ <laughs> เลาะบ้านยามมื้อแลงแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า <sighs> อยู่เฮือนกะฮ้อนซื่อๆค่ะ ฮ้อนแล้วกะพักผ่อนกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยค่ะ หาขี่รถเล่นเนาะค่ะเพื่อนๆ เลิกจากการจากงานมาแล้วก็จักสิเฮ็ดหยัง บ่คือบ้านเฮาเนาะ โอ้ย ถีบมาแบบนี้ส่ำนี่ก็เมื่อยแล้ว อยู่บ้านเฮาก็คุยนำพ่อนำแม่ ไปหาซุมนำเพื่อนนำฝูงเนาะค่ะเพื่อนๆ อยู่นี่บ่มีไผซุมนำดอกค่ะ <laughs> อันเพื่อนข้างบ้านเพิ่นก็เป็นส่วนตัวหลายเนาะค่ะเพื่อนๆ เฮาก็ไปปั่นจักรยานเล่นของเฮานี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านๆของเฮานี่แหละค่ะ โอ้ย เมื่อยแล้วเนี่ย <laughs> เบิ่งติล่ะ ถนนโล่งๆค่ะ อากาศดีมื้อนี้ ผ่านมาทางนี้เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เพิ่นเกี่ยวข้าวพอดีค่ะ <laughs> เบิ่งติล่ะ ลาวเกี่ยวข้าวพอดี ชาวบ้านเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวบาเล่เนาะ ที่ทางฝั่งบ้านบีเพิ่นได้เกี่ยวเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้าวนี่เพิ่นเกี่ยวไปแล้วเนาะค่ะ ข้าวบาเล่ ข้าวสาลีจั่งซี้นะคะเพื่อนๆ ที่เขาเอาไปเฮ็ดแป้งเนาะ อันนี้เหลือแต่เฟืองมันเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เฟืองมันเพิ่นกะสิเอาเฮ็ดเป็นก้อนแล้วกะเอาไปให้ม้า เก็บไว้ให้ม้า เก็บไว้ให้งัวยามหนาวยามร้อนล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า นี่เนาะ รถเกี่ยวข้าวเพิ่นคันบักใหญ่เป็นตาไปเกี่ยวข้าวม่วนแท้ค่ะเพื่อนๆจ้า เบิ่งติล่ะ <laughs> หลังจากเพิ่นเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เฟืองเพิ่นก็สิปั่นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ไว้นะคะ หรือว่าบางคนบางเจ้าบางสวนเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมคือบ้านเฮานะคะ เพื่อนๆค่ะ ฝั่งนี้เพิ่นก็กำลังเก็บเกี่ยวเลยนะคะ กำลังขนขึ้นรถนะคะ เพื่อนๆค่ะ หลายหลายค่ะ คือว่านั่นแหละ บ่ได้ปลูกตลอดปีคือบ้านเฮานะคะ เพื่อนๆ เพิ่นปลูกไว้แต่หน้าร้อน เพราะฉะนั้นเพิ่นก็ต้องฟ้าวเก็บเกี่ยวไว้ให้งัวให้ม้าเพิ่นเนาะค่ะ บรรยากาศงามงามค่ะเพื่อนๆจ้า
เบิ่งติล่ะเพื่อนๆค่ะ หมากไม้ป่าหมากพุนค่ะ ป๊าด เหลืองเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดกคักดกแน่แม่นี่ เบิ่งติล่ะ ปาดปาดปาด โอ้ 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 ดกคักดกแน่ค่ะ หน่วยกำลังกินเลยนะคะเพื่อนๆจ้า ถ้าปล่อยไว้โดนกว่านี้ก็คือมันสิโลนเนาะ แมงก็สิมาเจาะมันเนาะค่ะ พวกผึ้งพวกต่อมาตอมกินน้ำหวานมันเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ โอ้ มาเจอของดีแล้วค่ะ ป๊าด ฝั่งนี้ก็เป็นบักแอปเปิลนะคะเพื่อนๆจ้า เบิ่งติล่ะ ดกคักดกแน่ ดกจนง่าก้องค่ะ เบิ่งติล่ะ ข้างล่างเนาะ ตุ ดกคักดกแน่ ป๊าด อันนี้แฮงดกคักดกแน่ค่ะเพื่อนๆจ้า เบิ่งติล่ะ ดกบัก 800,000 900,000 เลยเนี่ย ปาด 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 บ่ธรรมดานะคะเพื่อนๆจ้า เบิ่งติล่ะ ปาด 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 พุ้นน่ะ ต้นนี้แหละค่ะที่บีเก็บไปอันนั้นเนาะ เก็บไปอันดองไหมคะเพื่อนๆ หมากอันนี้ละ เบิ่งติล่ะ ดกคักดกแน่ ดกบัก 800,000 ค่ะ โอ้ จักข่อยสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า เบิ่งติล่ะ โอ้ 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 ดกอีหลีค่ะ เบิ่ง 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 ออกทุกอลูขุมขนเลยค่ะ เบิ่ง เบิ่ง ปาด ปาด เดี๋ยวบีสิซิมให้เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าหน่วยมันยังแข็งอยู่เนาะ ส้ม มันยังบ่สุกเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ส้มแฮง หน่วยใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เนาะ โอ้ อยากได้อยากเก็บเด้อค่ะ เพีย หน่วยใหญ่คักค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ โอ้ เข้าบ่ได้ดอกค่ะมื้อนี้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ เบิ่งติล่ะ โอ้ แต่สิอ่อนคักค่ะเพื่อนจ้า ฝั่งถนนทางนี้ก็เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดของชาวบ้านเนาะ ยาวไปพู้นสุดลูกหูลูกตาพู้นแหละค่ะเพื่อนๆจ้า ปาดเพื่อนๆมักพ้อของมักแล้วบาดนี่ เป็นดงเลยค่ะ ปาดปาดถนนเส้นนี้แห้งหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งติล่ะ หลายคักหลายแน่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ้ย นี่ หน่วยแข็งๆแสบๆเลยค่ะ เนี่ย หน่วยแดงๆงามๆเลยค่ะเพื่อนๆจ้า ทางในพุ่นแห้งหลายค่ะ พวกทางในแม่ ปาดแต่สิอ่อนค่ะ นี่ ป่าใหม่ที่ใหม่ไม้ใหม่เอ้ยสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆจ้า นี่ เห็นหมากไม้เห็นผลไม้ป่าถึงกับจอดจักรยานถิ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งติล่ะ ดกคักดกแน่ค่ะ ว้าย เนี่ย แดงเต็มต้นแดง คักขนาดค่ะ เบิ่ง ว้าย นี่ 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 บ่ได้เอาถุงบ่ได้เอาหยังมานะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าสิมาปั่นจักรยานเด้อ โอ้ ฮู้แล้วนี่หาของมาเก็บนำเนาะค่ะ นี่ เนี่ย เบิ่งหน่วยนี่ เพีย นี่ โอ้โห ป๊าด ทางนี้แห้งหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งติล่ะทางในแหม ข้อยบ่มีอำนาจเอาเจ้าดอกค่ะ หลายคักหลายแน่ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห เพีย มีแต่หน่วยใหญ่ๆเป่งๆอะค่ะ เนี่ย กินกันกลางถนนนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มากินนำกันค่ะ <laughs> ฮ้อนพักก่อนนะคะเพื่อน มันยังส้มอยู่เนาะค่ะ แต่กะแซ่บ เอาไปอัน กินกับพริกเกลือกะแซ่บ แซ่บนะคะเพื่อนๆจ้า อยู่เมืองนอกเขาบ่อึดผลไม้นอกกินค่ะ บัดนี้ซุมอยู่เมืองนอกมีผลไม้นอกกิน อยากกินบักม่วง อยากกินมะขามอ่อน อยากกินบักตองบ้านเฮาได้อค่ะบัดนี้ <laughs> เนาะ คนอยู่เมืองไทยก็อยากกินหมากผลไม้นอก คนอยู่เมืองนอกก็อยากกินผลไม้ไทยค่ะเพื่อนๆจ้า เนาะ แซ่บแซ่บค่ะ คือกันกับหมากเล็บแมวบ้านเฮานี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้า แซ่บแซ่บ ส้ม แต่ก็เอาไปจิ้มเกลือแซ่บค่ะเพื่อนๆค่ะ
หลังจากนั่งกินหมากแบล็คเบอร์รี่แล้วแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มมาแล้วเนาะ ฟ้าวปั่นปั่นออกมานะคะเพื่อนๆ ปั่นออกมาจากป่าหมากข้าวโพดเนาะ <laughs> ปั่นทะลุนั่นทะลุนี่ออกมาค่ะย้านฝนตกลัดทางนะคะเพื่อนๆค่ะ เจ้าของก็หิวน้ำบาดนี้ ปั่นไปทางหน้านี่สิมีร้านซูเปอร์มาร์ทเนาะค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละว่าสิแวะกินน้ำซื้อน้ำกินก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆ
บีก็ได้มาถึงซูเปอร์มาร์ทนะคะเพื่อน หิวน้ำ แวะซูเปอร์มาร์ทก่อนกลับเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า หิวน้ำปั่นมาบัก800,000ไกลเนาะค่ะ มันเป็นทางผ่านพอดีค่ะเพื่อนๆจ้า
อยู่ซูเปอร์มาร์ทบีก็ได้ซื้อชามาเนาะค่ะเพื่อนๆ2ขวดเนาะ แล้วก็ มากิน นี่ค่ะ <laughs> เขาเอิ้นว่าหยังก็ มันฝรั่งทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ บีก็ได้ซื้อในรถเพิ่นขายเบอร์เกอร์แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แล้วตรงนี้เนาะ เราก็สิมานั่งกิน ในหน้าซูเปอร์มาร์ทนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เกือบบ่ได้กินเนาะ คนสุดท้ายค่ะเพื่อนเพิ่นปิด2 ทุ่มเนาะ ตอนที่บีสั่งทุ่ม 55เนาะค่ะ ตอนแรกเพิ่นก็ บอกว่าถ้าเอาหยังถ้าเกิดว่าเอาพวกเนื้อพวกหยังก็บ่มีแล้วนะคะมีแต่ มาเฟรนช์ฟรายนะคะบีก็เลยเอาเฟรนช์ฟรายนะคะเพื่อน แซ่บ บีขอมายองเนสเพิ่นเนาะเพิ่นบ่มีนะคะมีแต่ซอสพริกบีก็เลยบ่อยากกินซอสพริกเนาะ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ปิด2 ทุ่มพอดีเนาะค่ะเพื่อนๆจ้านั่นแหละ แซ่บๆ เป็นอิ่มแล้วเราก็สิปั่นรถเมือคือเก่าอะค่ะ <laughs> จากนี้ไปบ้านบีสักประมาณ10 15นาทีเนาะค่ะเพื่อนๆบ่ไกล อย่างที่บีบอกแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าปั่นตรงแยกให้จักรยานที่บีบอกเมื่อกี้เนาะ เลี้ยวซ้ายไปวังยานนั่นก็สิฮอดไวนะคะเพื่อนแต่นี่บีขับปั่นเลยมาเนาะเพราะว่าหิวน้ำนะคะเพื่อนจ๋า ชื่นใจ อยู่เมืองนอกก็สิประมาณนี้ค่ะเพื่อน อันนี้2 ยูโร 50เนาะค่ะ ประมาณ 85 บาทหรือ 90 บาทนี่แหละค่ะ ส่ำนี้เนาะ อิ่มแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า สิเมือแล้วเนาะ เตรียมเก็บกระโปรงกระเป๋าแล้วค่ะ แนวนี้แหละอากาศดี ขี่ไปทางใดก็พอนั่งนะคะเพื่อนๆจ้า ขวดเฮานี่ก็อย่าเอาถิ่มนะคะเพื่อน เอาไปขายเนาะ <laughs> เก็บเมือนำนะคะ เอาไปขายได้สักประมาณ ขวดละ 25 เซนต์เนาะค่ะเพื่อนๆ สองขวดก็ 50 เซนต์เนาะ บ่ต้องถิ่มค่ะ เอามือขาย <laughs> ตอนที่เฮาไปซื้อเพิ่นก็คิดค่าขวดแล้วนะคะเพื่อนจ้า เนาะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องถิ่มนะคะ เมือนะคะเพื่อนๆจ้า
บีปั่นจักรยานสิเมือบ้านพอดีค่ะ เป็นทางผ่านบ้านเนาะ เพิ่นปลูกบักอึเพิ่นขายเองนะคะเพื่อน เพิ่นปลูกเองขายเองค่ะ ขายเป็นหน่วยแบบนี้เลยเนาะค่ะเพื่อน ราคาเพิ่นก็เขียนแปะไว้ ขายเองซื้อเองเนาะค่ะ มีหลายสายพันธุ์เลย บักอึเพิ่นขายงามงามค่ะ อันนี้เพิ่งจะช่วงแรกๆนะคะ ร้านนี้บีไปซื้อทุกปีทุกปีนะคะ เพราะว่ามันบ่ไกลจากเจ้าของ นั่นแหละค่ะ ปั่นจักรยานไปย่างไปก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าไปซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์ทก็สิแพงกว่านี้เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นขายเป็นหน่วยเลย ซูเปอร์มาร์ทเพิ่นก็ขายเป็นกิโลนะคะเพื่อนๆ แล้วหวานหวานมันมันบักอึบ้านเพิ่นอีหลีค่ะ บีก็สิเอาอยู่ดอกจักหน่วยหนึ่งค่ะ บีสิเอาหน่วยนี่ล่ะ 3 ยูโรเนาะ สามีมักกินค่ะ ก็สิจ่ายเงินก็สิเมือแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกล่องเงินเนาะ ให้เฮาจ่ายเองซื้อเองล่ะค่ะ หยอดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็สิเมือแล้วเด้อบาดนี้ เจอกันคลิปหน้าจ้า